สวัสดีค่ะ พบกับนุ่นกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง Nun Wadee Channel นั่นเองสำหรับคลิปนี้นะคะนุ่นมีรถหลุดจองนะคะ มารีวิวให้กับคุณลูกค้าที่กำลังมองหาหรือว่าตามหาตัวรถคันนี้อยู่นะคะ ก็พลาดไม่ได้เลยสำหรับคลิปนี้นั่นเอง และสำหรับตัวรถด้านหน้าที่อยู่ของนุ่นตอนนี้เลยนะคะ เป็น Honda Jazz นั่นเองนะคะสำหรับตัวรถคันนี้เป็นรุ่น 1.5 ตัว S นะคะ เป็นรถปี 2012 ตั้งขายอยู่ที่ 319,000 บาท คันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 5,000 ไปปลายๆ 6,000 ต้นๆ เท่านั้นเอง ขึ้นอยู่กับจำนวนปีและเครดิตของคุณลูกค้า สำหรับลูกค้าที่มีประวัติเครดิตปกติ ไม่มีล่าช้า ไม่มีแบ็คลิสต์ออกรถ0 บาทกันไปเลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพ ออกได้จริง อยู่ต่างจังหวัดก็ออกได้ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์อยู่ทั่วประเทศเลยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมนุ่นรบกวนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเอง มาเดี๋ยวนุ่นพาเดินดูตั้งแต่ด้านหน้าเลย สำหรับ Honda Jazz คันนี้นะคะ เป็นรถปี 2012 นะคะ เป็นตัว 1.5S นะคะ กระจังหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นในลักษณะรังผึ้งสีดำแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับโลโก้แบรนด์หลักแบรนด์ Honda อยู่ตรงกลาง ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าตัว Honda เองนะคะ เป็นแบรนด์แข็งนะคะ โครงสร้างบอดี้ค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็ทนทาน มาพร้อมหมายเลขทะเบียนคระฆังสบฤษีนะคะ 1554 จังหวัดกรุงเทพมหานคร อันนี้ก็ได้หมายเลขทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ โดยไม่มีการเปลี่ยนป้ายใดๆทั้งสิ้นแล้วนะคะ ต่อมาชุดโคมไฟด้านหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ Multi Reflector นะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในชุดโคมไฟแบบนี้เลยนะคะ ก็ยังดูดียังใสอยู่เลยนะคะ มาต่อกันในส่วนของตัวล้อนะคะสำหรับล้อนะคะของตัวรถคันนี้เนี่ยจะได้เป็นล้อกระทะมาพร้อมกับฝาครอบของ Honda นะคะ เป็นล้อแม็ก4รูนั่นเองขนาด 15 นิ้วนะคะ และในส่วนของตัวยางนะคะนี่ให้ดูในส่วนของตัวยางของเขานะคะ ก็ถือว่ายางยังดีอยู่เลยนี่นะคะ เป็นยางสัปดาห์ที่ 6 ปี 2022 นะคะ เป็นยางกู๊ดเยียร์ก็ถือว่าเป็นยางแบรนด์อันดับต้นๆเลยนะคะ รายละเอียดตัวซุ้มล้อนะคะน็อตกิ๊บทุกตัวอยู่ครบ โครงสร้างเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ และก็จะมีในส่วนของไฟเลี้ยวติดมาที่ด้านแก้มของตัวรถทั้งสองข้างเลย สำหรับกระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้เนี่ยพับผูกระจกด้วยมือ แต่ว่าการปรับกระจกของเขาเนี่ยเป็นแบบระบบไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับฝาครอบกระจกมองข้างที่เป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ตัวรถคันนี้มีการติดตั้งคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยตรงรุ่นของเขาพร้อมใช้งานเลยนะคะ และตัวกระจกทุกบานนะคะ เห็นไหมว่ามีในส่วนของสัญลักษณ์ Honda แบบนี้นะคะ เพื่อบ่งบอกว่ากระจกเดิมแท้จากโรงงานไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยนมาก่อน มาพร้อมกับสัญญาณการขโมยที่ติดตั้งมาจากโรงงานด้วยนะคะ และในส่วนของมือเปิดประตูด้านนอกนะคะ จะได้เป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถแบบนี้สำหรับประตูทั้ง 4 บานเลยนะคะ แล้วก็เชื้อเพลิงที่ใช้เนี่ยตัวนี้เป็นระบบเบนซินล้วนนะคะ ไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สมาก่อนเลย เชื้อเพลิงที่ใช้นะเขาจะเป็นน้ำมันเบนซินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอล์91 แก๊สโซฮอล์95 นะคะ ตัวนี้รองรับ E20 ด้วย และด้วยกับสีของตัวรถนะคะ เป็นสีขาวสีเดิมแท้จากโรงงานเลยไม่เคยมีการเปลี่ยนสีหรือว่ากลับสีแต่อย่างใดนะคะ แล้วก็ไฟท้ายเนี่ยโฉมนี้ของเขาไฟท้ายจะค่อนข้างใหญ่นะคะ มองเห็นได้แบบชัดเจนเลยนะคะ ใช้เป็นหลอด LED มีทั้งไฟเบรก ไฟเลี้ยว และไฟถอยอยู่ในชุดโคมไฟเดียวกัน มีตัวอักษรโครเมียมนะคะ ติดไว้ที่ด้านท้าย อันนี้จะเป็นรุ่นของเขานะคะ นั่นก็คือแจ๊สนั่นเอง แล้วก็จะมีในส่วนของโลโก้แบรนด์หลักแบรนด์ Honda อยู่ตรงกลางนะคะและด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์นั่นเอง นั่นก็คือ iVTEC นะ สำหรับด้านบนหลังคาก็จะมีในส่วนของเสาสัญญาณไว้รับคลื่นวิทยุ มีในส่วนของไฟเบรกดวงที่ 3 ส่วนกระจกบานด้านท้าย อันนี้ก็มีการติดตั้งตัวไล่ฝ้า ส่วนที่ปัดน้ำฝนด้านท้าย อันนี้ก็ใช้งานได้เป็นปกติเลยนะคะ ด้านล่างมีเซ็นเซอร์ด้านท้ายมาให้ถึง 4 จุดเลยนะคะ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี เวลาเราถอยหลังใกล้คนวัตถุหรือว่าสิ่งของ เซ็นเซอร์ตัวนี้ก็จะทำการเตือนให้เราระวังแล้วก็ทำการหยุด เดี๋ยวต่อมานุ่นจะเปิดให้ดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระประตูด้านหลังกัน พอเปิดมานะคะ ด้วยกับตัว Honda Jazz เองเป็นรถแฮชแบ็ก5 ประตูนะคะ ก็จะทำให้พื้นที่ในการเก็บสัมภาระหยิบจับเก็บค่อนข้างง่ายนะคะ พื้นที่ก็ค่อนข้างกว้าง เปิดมาเราจะเจอในส่วนของถาดยางรองท้ายด้านหลังเนาะ เห็นไหมเดี๋ยวนุ่นจะเปิดให้ดูกันนะคะ ว่าด้านล่างมีอะไรกันบ้าง นี่เปิดมาเราก็จะเจอในส่วนของ ยางอะไหล่สำรองถุงเครื่องมือนะคะ แล้วก็แม่แรงทุกอย่างอยู่ครบเป็นอุปกรณ์สำรองที่ให้คุณลูกค้ามีไว้ใช้ในยามฉุกเฉินนั่นเอง แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นโครงสร้างเดิมๆนะคะ ที่มาจากโรงงานเนี่ยนุ่นแพนได้เห็นอย่างช้าๆเลยว่าตัวรถเนี่ยเดิมๆนะคะ รอยซีลทางมะพร้าวสีเดิมสีเสมอกันเลยเนาะ เม็ดอาร์ตทุกจุดอยู่ครบ ไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำและที่สำคัญไม่มีน้ำท่วมอย่างแน่นอน ในส่วนของตัวน็อตฝากระโปรงด้านท้ายนะคะ เป็นสีขาวสีเดิม ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับเลยเนาะทั้งสองข้างนี่ให้ดูฝั่งนี้กันใกล้ๆอีกทีหนึ่งฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะน็อตไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับเลย เม็ดอาร์ตต่างๆ พวกนี้อยู่ครบเลยนะคะ ขอบยางประตูด้านหลังไม่มีรอยฉีกขาดเลย ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็เป็นตัวยืนยันและบ่งบอกได้ว่าประตูด้านท้ายเนี่ยไม่เคยโดนชน ไม่เคยถอด ไม่เคยเปลี่ยนหรือว่านำไปทำสีมานะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในส่วนของออปชันภายในนะคะ ของตัวรถคันนี้กันว่าของเขามีอะไรให้เราเล่นได้บ้างเนาะ นี่เปิดมาแผงประตูด้านในเขาจะเป็นแบบโทนสีดำนะคะ มือเปิดประตูด้านในเนี่ยจะเป็นแบบ เมทัลลิกสีเทานะคะ แบบนี้เลยเนาะตรงนี้ก็จะมีในส่วนของตัวล็อกกระจกนะคะ แล้วก็กระจกทั้ง4บานเนี่ยปรับไฟฟ้าทั้งหมดเลย แต่ว่าจะเป็นออโต้สำหรับผู้ขับขี่นั่นเอง ตรงนี้ก็จะเป็นช่องวางแก้วน้ำขวดน้ำได้ด้วยนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นที่ปรับกระจกมองข้างนะคะทั้งสองข้างเลย อันนี้ก็คือควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าเนาะนี่ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวเรือนไมล์ของเขานะคะเดี๋ยวนุ่นหยิบมาให้ดูในส่วนของป้ายราคาหน้ารถนะ สำหรับ Honda Jazz คันนี้นะคะ 1.5 ตัว S ปี 2012 ตั้งขายอยู่ที่ 319,000 บาทนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 106,000 กว่ากิโลเท่านั้นเอง อันนี้ก็เป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงๆนะคะ ถือว่าการใช้งานเฉลี่ยกับอายุรถแล้วนุ่นบอกเลยนะคะว่าค่อนข้างน้อยมากๆเลย สำหรับคอนโซลตรงกลาง อันนี้จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องเสียง CD นะคะ สามารถฟังวิทยุ FM AM ได้นะคะ เดิมแท้จากโรงงานเลย ระบบแอร์อนาล็อกปรับความแรงพัดลมความเย็นอุณหภูมิได้ตามใจชอบเลยเนาะ แล้วก็จะได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะขับค่อนข้างง่ายกันเลยทีเดียว และในส่วนตัวเบาะของเขาเนี่ยจะเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ สลับกับลวดลายสีน้ำเงิน อันนี้ก็เป็นเบาะเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ ระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีเลย ในส่วนของตัวเบาะผ้า และที่สำคัญตัวรถคันนี้เนี่ยมีแอร์แบ็กด้วยนะคะจำนวน 1 คู่หน้านั่นเองอ่ะนุ่นดึงให้ดูในส่วนขอบยางประตูเห็นไหมคะ เม็ดอาร์ตทุกจุดอยู่ครบเลยนะคะ สีเดิม ตัวรถสีเดิมไม่มีการเปลี่ยนสีหรือว่ากลับสี และที่สำคัญตัวรถเนี่ยไม่มีการตัดต่อมาอย่างแน่นอนนะคะ มาต่อกันในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็เป็นเบาะผ้าสีดำเช่นเดียวกันเลยนะคะ เห็นไหม ตกแต่งลวดลายเหมือนกับด้านหน้าเมื่อกี้เลย นั่ง3คนได้แบบสบายเลยนะคะ ด้านล่างมีแผ่นยางรองเท้าให้ครบทุกจุดเลย นั่งเหยียดเท้าได้สบาย เพดานด้านบนนะคะ กว้างขวางเนาะสะอาดมากนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนหรือว่าเป็นขุยเลย นี่นุ่นดึงให้ดูขอบยางประตูฝั่งนี้เห็นไหมคะเม็ดอาร์ตทุกจุดอยู่ครบตัวรถสีเดิมนะคะ ฝั่งนี้ก็ไม่มีการตัดต่อตัวรถมาอย่างแน่นอนนะคะ อันนี้เราการันตีเรื่องโครงสร้างด้วยนะคะ มา ต่อมานะคะ สุดท้ายแล้วที่นุ่นจะพาคุณลูกค้าไปดูเลย ก็จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็โครงสร้างด้านหน้าของตัวรถคันนี้มาเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์ iVTEC ขนาด 1,500 ซีซีนะคะ ก็ตัวเครื่องยนต์เดิมๆแห้งสนิทเลยนะคะ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้ม ไม่มีการเปลี่ยนเครื่องยกเครื่องแต่อย่างใด สามารถตรวจสอบหมายเลขเครื่องยนต์ได้เลยนะคะ ตรงทุกตัวอักษรน็อตฝากระโปรงสีขาวสีเดิม ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับนะคะน็อตแก้มต่างๆ เม็ดอาร์ตที่เบ้าโช้คสภาพดีสมบูรณ์นะคะ ถัดมาในส่วนของตัวคานด้านหน้า น็อตที่คานด้านหน้าก็ไม่มีรอยขยับนะคะคานหน้าเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ ต่อมานะคะ แต้มสีต่างๆ จากโรงงานพวกนี้นะคะ จุดต่างๆอยู่ครบเลยเนาะน็อตแก้มฝั่งด้านขวาเห็นไหมคะ และน็อตฝากระโปรงฝั่งด้านขวาก็สีเดิม ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับ แผ่นกันความร้อนยังติดอยู่ดีสมบูรณ์นะคะ สุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของสติกเกอร์ 3 จุด ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์โรงงาน สติกเกอร์มอกและสติกเกอร์สี 3 จุดอยู่ครบเลยนะคะ อันนี้เราการันตีเรื่องโครงสร้างเลยนะคะ ว่าตัวรถเนี่ยจะต้องไม่มีการชนหนักตัดต่อเครื่องยนต์พลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัวรถสีขาวคันนี้กับ Honda Jazz 1.5 ตัว S ปี 2012 ตั้งขายอยู่ที่ 319,000 บาทสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อนุ่นได้เลยที่เบอร์ 084-004-2099 ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลย ดูจบแล้วนุ่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเองสำหรับคลิปนี้นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ